ไม้ฟืนทำบาร์บีคิว You want I help you สลุย ที่ว่าแฟนน่ะ คนที่นี่แหละป้าที่เห็นอยู่ แฟนเขามาอยู่หน้ามาแต่งงานน่ะทำแต่งงานวีซ่าแต่งงานมาแล้วก็แบบแยกทางกันน่ะ คุณชายปรึกษาได้ไม่แพงถ้าสัมพันธ์แต่ละเคสแต่ใช่ใช่แต่ว่าอันนี้เขาก็ถามในกลุ่ม ในกลุ่มคนที่นี่ไง แล้วก็บางคนเขารู้เขาก็แนะนำกันไปอะไรเงี้ย คนขยันค่ะทุกคน ร้อนนั่นน่ะ ดูแดดดิ ดูเงาเห็นไหมแดด ถ้ามีเงาก็คือมีแดดอะ แดดแรงมาก สวัสดีค่ะ เที่ยวทุกที่มันนี่มันนี่สวัสดีค่ะ มันนี่มันนี่ มาแบ่งกันบ้างเดี๋ยวมันนี่ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ มันนี่ คนทำงาน คนขยันก็ทำงานไปเด้อ สบายดีบ่าวโต้ง <laughs> มันนี่มันนี่ ขอบคุณนะคะ คนมีมันนี่ <laughs> แดดร้อนใช่ใช่แดดร้อนมาก เที่ยวทุกที่บ่าวโต้งทักทายนะคะ เที่ยวทุกที่สวัสดีพี่บุญนำพี่บุญนำทักทายนะคะ ดูดิแกยืนตากแดดอ่ะ แดดแรงมากเลยนะ เรายังต้องวิ่งหนีแดด สวัสดีคุณป้าแมวจากมันนี่นะคะ อันนี้แกตัดกับลูกเมื่อ2 วันก่อน น่าจะได้แห้งพอแห้งอยู่เนาะ สวัสดีทุกทุกที่มันนี่นะคะ พี่สุขสันต์นะคะ น่าจะได้แห้งอยู่ สวัสดีคุณบุญนามอ่ะพักก่อน <laughs> Again you take again
One more.
โอ้คนขยันไปเอาอีกรอบหนึ่ง
Because Monday start to rain.
Yeah.
Now it's dried.
อืม คนขยัน
But there are many, we cut many.
Yeah. กดดู15คนอย่าลืมกดไลค์ให้แม่ <laughs> จะได้แม่เสือ ขอบคุณมากจากโอมาสตีเวนสตีเวน thank you สตีเวน very hot here ขยันแท้ใช่ แต่ก็แบบไม่ได้ทำทั้งวันนะ แกก็จะพักแล้วก็มาทำ นอกจากว่าถ้ามีคนมาช่วยเงี้ยก็จะทำทั้งวัน แต่ถ้าอยู่เองก็จะช่วงบ่ายๆหน่อยเรื่องนี้ก็ทำพักหนึ่งประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยจะทำประมาณนี้ ถ้าทำทั้งวันไม่ไหวค่ะร่างกายเนาะก็ทำไปเรื่อยๆอะแกก็ทำของแกไปเรื่อยๆเนี่ยไปเอาจากตรงนั้นเพราะว่าเพิ่งตัด สัญญาณโอเคหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน ขอบคุณนะคะบ่าวโต้งขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดูคนเก็บฟืนค่ะทุกคนคนเก็บฟืน <laughs> อันนี้คนเก็บฟืนจริงๆ โอมากินฉันเพลหรือยังโอมา อ่ะเด็กเด็กซ่าไปไหนแล้วเด็กซ่า เด็กซ่าไปนอนแล้วเหรอ มีไม้เองก็สบายหน่อย ไม้ฟืน ฟืนบาร์บีคิว ยังไม่ฉันเพลเหรอ ถ้าไปตรงนั้นน่ะ กลัวมันไม่มีสัญญาณน่ะ น่าจะมีสุกบ้างแล้วล่ะ เพราะนี่มันกลางเดือนแล้ว ลูกมะเดื่อน่ะ น่าจะมีสุกบ้างแล้ว แกบอกว่าจะมาตัดอยู่ แต่วันนี้คงยังไม่ได้ตัดหรอก มันรกมากเลยน่ะ ดูดิ เมื่อก่อนน่ะสวยมากเลย ตรงเนี้ยจะเป็นถ้ำเป็นประตูถ้ำอ่ะสวยมาก ดูแดดดิ แดดมาอีกแล้ว มีแดดอีกแล้วทุกคนนะ ที่นี่ไม่มีอะไรมีแต่ป่าทุกคนนะ มีแต่ป่ากับผลไม้ มาโต้งขอบคุณนะคะ วันที่15นี้ก็รู้แล้วเนาะ วันที่15นี้ก็คอยลุ้นนะว่ากฎออกมาจะเป็นยังไงเนาะ กฎใหม่มาเนี่ย จะเกี่ยวกับ AI หรือเกี่ยวกับอะไร ทุกคนรอลุ้นกันใช่ไหม รอลุ้นวันที่15นี้ องุ่นดกมากเลยนะ สัญญาณภาพเบลอหรือเปล่าทุกคน ภาพเบลอบอกด้วยนะ